สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ เดี๋ยวมาถ่ายยางให้ดูนะ แต่นี้หยอดน้ำกรดไปแล้วนะคะ อันนี้หยอดน้ำกรดไปแล้ว นี่จ้ะ พรุ่งนี้ก็จะเก็บขายแล้วนะเพื่อนๆ2 อาทิตย์ก็จะเก็บขายแล้ว คือจะไม่ปล่อยนาน เดี๋ยวมันขุ่นไปไม่ไหว เกือบเต็มถ้วยก็เก็บขายได้จ้ะ เพราะบางต้นก็จะเต็ม บางต้นก็จะไม่เต็มจ้ะเพื่อนๆ อันนี้หยอดน้ำกรดแล้ว หยอดน้ำกรดแล้วมันก็จะแข็งตัวจ้ะ ยางก็จะแข็งตัว อีกด้านหนึ่งทางนู้นยังไม่ได้ไปหยอดนะจ้ะ หยอดแถวนี้ก่อน จ้ะ จะเป็นยางก้อนนะ เป็นยางก้อน ไม่ได้ขายน้ำยาง ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ25 บาท กิโลละ25 บาท ช่วงนี้มันลดแล้ว25ไม่25ก็24 บาทอะจ้ะ นี่จ้ะ ปกติก็จะมากรีดตอนกลางวันนะจ๊ะ เพราะว่าตัวเองไม่สะดวกกรีดตอนกลางคืน แต่ว่า ยางเนี่ยเขาจะกรีดกลางคืนมันจะไหลดีกว่า แต่เราไม่สะดวก เราเป็นผู้หญิงด้วยอะไรด้วย แล้วก็ ตาไม่ค่อยดีกลางคืนเราก็กลัวด้วยค่ะ แล้วก็ มากรีดตอนกลางวัน ช่วง9 โมง 10 โมงอะไรเงี้ย แต่ถ้ากรีดมากรีดช่วงเช้าได้ ก็จะดีแต่ตัวเองมากรีดเช้าไม่ได้ค่ะ เพราะกลางคืนต้อง ถักไหมพรมทำ หลายอย่างจ้ะ ทำไหมพรมขายด้วยอะไรด้วย อันนี้ก็จะเป็นงานอีกส่วนหนึ่งที่ต้องทำเองก็ มีทั้งหมด5 ไร่จ้ะ เพราะว่าแม่เขาก็ปลูกไว้5 ไร่ ก็ไม่ได้จ้างใครกรีดเอง แต่มากรีดช่วง กลางวัน บางทีก็ช่วงเย็นค่ะเพื่อนๆ มันก็ไหลเหมือนกันนะ แต่อาจจะสู้ตอนคืนไม่ได้ แต่ว่าเราทำเพราะว่า ตามกำลังความสามารถของเราทำได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ค่ะ เพราะว่าเป็นของของเราเองเนาะ เราก็ ไม่ได้อะไรมันมากมาย ก็คือ ทำตามสะดวกของตัวเองนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็อันนี้ก็กรีด2 อาทิตย์นี่ก็ได้แค่ประมาณ3 มีดจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่า เป็นคนที่ ใช้เวลา3 วันถึงจะกรีดทั่ว5 ไร่ เพราะว่า กรีดวันละ 3-4 แถวจ้ะ เพราะว่า เราก็เหนื่อยเนาะ แล้วก็ไม่ใช่คนที่เคย มาทำงาน มานี้เรามาหัดทำมาฝึกทำเอง แล้วก็เรียนรู้จาก YouTube คือ มีดอะไรก็ยัง ไม่ค่อยจะ มีฝีมือเท่าไหร่อ่ะก็ฝึกเอาเพื่อนๆเนาะ ก็พยายามทำเองจ้ะอันนี้ก็จะค่อยๆทำไปคือไม่ได้หักโหมอะไร คือ ไม่จ้างเขาถ้าเราจ้างเขามาอาจจะได้ผลผลิต ไวก็จริงจ้ะเพื่อนๆแต่ก็ต้องแบ่งครึ่งเนาะแต่นี้เราทำเองก็พอได้อะ2 อาทิตย์ก็พอได้ขาย 2-3 ตะกร้าก็ได้อยู่นะเพื่อนๆนะก็จะได้ ตังใช้อยู่ได้ค่ากับข้าวค่าอะไรอยู่จ้ะ แล้วก็ฝากติดตามบัวทิพย์ทำโสมนะคะอีกช่องหนึ่งแล้วก็บัวทิพย์พาเพลินเนาะ ด้วยนะจ๊ะทำ YouTube อยู่2ช่องเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การชาวไร่ชาวนาอาชีพชีวิตทั่วไปนะอันนี้ก็จะเป็นไร่ข้างๆจ้ะเพื่อนๆไร่ข้างๆเขาก็ จะมากรีดตอนคืน แต่เราจะมากรีดกลางวันก็จะไม่มีเพื่อนนะคะก็จะไม่มีใคร แต่ก็ไม่น่ากลัวเลยจ้ะกลางวันเนาะแล้วก็มันก็ไกลจากถนนไม่มากแล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็น นะคะทางนู้นก็ เดี๋ยวขยายให้ดู ทางนู้นก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังของน้องสาวจ้ะ เนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ของเราหมดนะจ๊ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บัวทิพย์ทำโสมได้ทำ ช่องอ่ะเอาเข้ามา ก็ทำ แบบใช้โทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยจ้ะ เนาะ <coughs> โอเค เราก็ โอเค ทำไม่ค่อยก็ไม่ค่อยเป็นจ้ะ โอเคบ๊ายบายทุกคน